นอมสังครับนอนอนะบัวต่อเตียนนอมสังอ่าวแต่อ่ออา,วา,อาวเช่น <c oughs> เป็นอันอะนอเป็นอันตับเช่นเตี้ยนนำเฉียเป็นอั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 น นะ้วสังสีนะในกันหมายอันนะนในการหมายอะไรนะบัวอันอัวอันน้าตอกน้าอันมันแก่งหมายสังหมาอย่ามูดังนั่นอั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 นนั่นน่ะมันสุนบัวตัวตายต่อสังหมาแต่เหตุยังนะกออะนอเป็นกัน น่กันจมมอแตะทับเปนเป็นมันทับเ,เป็นเฉียบมันเนี่ยเฉียดน้ำเชียกออันกันเป็นกันเฉียดน้ำเชียงออันงันเป็นงานต่ฟาร์มน้ำเชียยออันยันตับน้ำเชียบเป็นยัน,น เน้าเชียยอันหยันเป็นหยันตําน้ำเชียะนี่ตเชียเป็นมันกออันงานงออันงานยอันหยันยอันหยันขนาดอ่าเป็นอ่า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 นนี่กันไม่เลยขนาดอ่านลุงอ่านแก้ไม่จังมา มันจังอาวจังกับจังเฉียฮะปัวนอมปัวหยุนะนะนังนอมเป็นจังเป็นจังกับวัวด่างอ่าอ่านั่นเป็นจังอ๋อนอเป็นจังกับนะเอ็ก x นอนนอมแรกเป็นจังเฉียอ่านนั้นไออ่านนั่นเป็นอ่านอ่าน อาน,นกออานอการจออานอจานเป็นจานกออานอการจอจารอนานอจานเป็นจานพออานอผานเป็นผานพออานออาน นออานอนานเป็นนานมออานอมานเป็นมานนะมออานมานตออานอตานเป็นตานตออานตานเอเอเอนเอ็นเอ็นจริงเอนในการหมายถึงเอน เอ็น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 แค่นั้นคอเอโนเคนจอเอโนเชนเป็นเชนกอเอโนเกนเป็นเกนปากอิน้ำเฉียดเป็นเกนหอเอโนเฮนเป็นเฮน รอเอนอเลนเป็นเลนนอมเฉียนะจอหลงจอเฟี้ยวว่าอูเมียนเนี่ยหลอมตุเจียว่าใหม่นาะอีเป็นอินอีนอิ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 น,อน,อน,อน อไหนอินในการไม่เลยอินในการไม่เลยนไหนชอีนอชอีนอชินกอีนอกินเป็นกินตออีนอทินเป็นทินเนี่ตออีนอินเป็นินบออินบินบออีนอบินใช้คนำเจียเป็นบิน บุตเป็นโบบินฮออีนอหินหินแค่นั้นโอเป็นอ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 นตออนตนตออนอ่าดออนดนดออนดน ดออุนดนดออุนดนดออุนดนอูเป็นอุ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 นกออุนกุนจออุนจุนจออุนจุน ยออุ่นยุ่นงออุ่นงุนอ่ะงออุ่นงุนยออุ่นหยุนเอียเป็นเอีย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 นจอเอีย นมอเยนหมอเอียนเมียนหมอเอียนเมียนพอเอียนเพียนดอเอียนเดียนบอเอียนเบียนบอเอียนเบียนนะเอียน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 นะเจียนเมียนผิวเดียน เบี่ยนเบี่ยนออเป็นอ่อนออนอ่อนออนอ่อนอ่อนดอ่อนดอนกออ่อนกอนะะมันปวัวมันเตะเจ๋งนะฮบัวหลอมตุเปียนหวากองอัวเป็นอ้วน อ้วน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 ปออ้วนอ้วนปออ้วนอ้วนพออ้วนผวนยออ้วนยวนอะยออ้วนยวนมออ้วนหมวนบออ้วนบวน น่าเป็นปออวนปวนปออวนปวนพออวนผวนยออวนยวนเมออวนหมวนบออวนบวน